สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการเช็คราคารีพอร์ตนะคะ รายการใหม่ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเช็คราคาไอเทมสุดฮิตที่กำลังติดเทรนด์ชาวโซเชียลค่ะ
ค่ะ ซึ่งหมวดไลฟ์สไตล์นี้นะคะ ก็จะเป็นเราสองคนนะคะ
กูรูบิวค่ะ
กูรูบีมค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คราคา palette แต่งตาใส่แมสไม่ว่า แต่ครึ่งหน้าบนต้องสวย
แต่ครึ่งหน้าบนต้องสวย ค่ะ ตั้งแต่มีโควิด -19 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ต้องหันมาใส่แมสกันมากขึ้นนะคะ และบอกเลยนะคะว่าการใช้ลิปสติกเนี่ยก็ถือว่าลดน้อยลงค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราทาไปเนี่ยก็มองไม่เห็นลิปที่เราทามาเนาะไม่เห็นปากเลย
ใช
แล้วก็ยัง่เปื้อนแมสอีกด้วยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่คนหันกลับมาใช้กันมากขึ้นนะคะก็คือ
คืออะไรคะ
eyeshadow palette ค่ะทุกคน
อืม
ไม่เห็นปากไม่เป็นไร ไม่เห็นลิปไม่เป็นไร แต่ว่าครึ่งหน้าบนของเราเนี่ยต้องสวยไว้ก่อนค่ะ โดยเฉพาะดวงตาของเราค่ะทุกคน
ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้คิดกันไปเองนะคะทุกคน มีผลสำรวจจากประเทศญี่ปุ่นออกมาบอกเลยค่ะว่าเราอะใช้ลิปสติกลดน้อยลงจริงๆ แล้วเราก็ใช้อายแชโดว์มากขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมารวบรวมนะคะ palette แต่งตาหรือ eyeshadow นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเครื่องสำอางถูกและดีเหมาะสำหรับสาวๆยุคนี้แน่นอนค่ะงั้นเรามาเช็คราคากัน
อุ๊ย
ค่ะงั้นมาดูกันที่ Product แรกกันเลยดีกว่านะคะกับ
ค่ะ
Merrezca Eye Color Palette ค่ะพี่บีราคา 189 บาท
มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer ในตลับเดียวค่ะ เนื้อเนียนเกลี่ยง่ายนะคะ สามารถ blend สีได้อย่างลงตัวเลย แถมเม็ดสีสดชัดติดทนนาน มีให้เลือกถึง 3 โทนสีเลยนะคะ
เราชิ้นที่สองเป็นอะไรอะคะ
มาดูกันที่ชิ้นที่ 2 คือ Press Eye and Cheek ราคา 199 บาทค่ะ นี่
อันนี้ได้ทั้งตาแล้วก็ได้ทั้งแก้มเลย
ยังไงคะ อุ๊ยคุ้ม
คุ้มจริงนะคะ เพราะว่าได้ทั้งเนื้อ
คุ้ม
matte แล้วก็เนื้อ shimmer ด้วยในตลับเดียว มีให้เลือกถึง 5 โทนสีเลยค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่ 3 เลยนะคะ ของกูรูบีมนะคะ ก็จะเป็น Wet and Wild Color Icon Eyeshadow Quad ค่ะ ราคา 199 บาทค่ะ
เนื้อโทนนะคะก็จะเป็นสีสุภาพนะคะ เหมาะสำหรับทุกโอกาสเลยค่ะ ก็จะมีระบุชื่อส่วนต่างๆนะคะ ของเปลือกตาไว้บนตลับด้วยเหมาะกับ้มือใหม่มากๆเลย
อืมโอ
มีให้เลือก 5 โทนสีค่ะ
ต้องไปตามแล้วนะ
ใช่ มาต่อที่ตัวที่ 4 กันเลยนะคะบิว ตัวที่เป็น Intuit Eye Popping Sexy Girl Eyeshadow ค่ะ
นี
ราคา
่
289 บาท
ก็จะมีทั้งเนื้อ matte เนื้อมุก แล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ
เออ
สูตรกันน้ำอีกต่างหากเกลี่ยง่ายให้สีติดทนนานค่ะ ก็มีสารสกัดนะคะ ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่เปลือกตาด้วยนะคะ
มีกี่โทนคะพี่บีม
3 โทนค่ะ
อุ้ยมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
ใช
นี่่
มาชิ้นที่ 5 กันดีกว่าค่ะพี่บีมกับ
ค่ะ
Merinda Glitter Shot Shadow ค่ะ
อืม
ราคา 329 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นอายแชโดว์ที่มีทั้งหมด 9 ช่องค่ะพี่บีม มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer เนื้อ metallic แล้วก็เนื้อ glitter swirl ค่ะ เพิ่มความวิ้งให้กับดวงตาของเราค่ะทุกคน มีให้เลือกถึง 4 โทนสีเลยนะจ๊ะ
ค่ะพบกับตัวที่ 6 กันเลยดีกว่าค่ะ
นะลุยเลยค่ะ
คือ Maybelline New York The Buzz Nude Palette ค่ะ
นี่
ราคา 549
โอ
เป็น Maybelline ที่ขายดีอันดับหนึ่งตลอดกาลเลยนะคะ
้ยถูกมาก ไปเลยจ้า
มาให้เลือกถึง 12 เฉดสี เนื้อเนียนละเอียดเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็มาพร้อมกับ 2 หัวแปรงอีกต่างหาก
โอ้โห
โห ช่วยทำให้แต่งตาได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็มีให้เลือก
นี่
2 โทนด้วยกันนะคะ
ค่ะมาต่อกันที่ชิ้นที่ 7 กันดีกว่าค่ะพี่บีม
ค่ะ
กับ Nari Everyday Nude นะคะ Eyeshadow Palette ค่ะราคา 599 บาทค่ะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเนื้อเนียนละเอียดเกลี่ยง่ายนะคะ แถมเม็ดสีสวยคมชัดติดทนนานเลยค่ะ
อือหื อ
มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ shimmer ให้เลือกถึง 9 เฉดสีด้วยกันเลย
โอ้เยอะมาก
แล้วก็packaging ของเขาเนี่ยดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงด้วยค่ะแบบ
ค่ะ
luxury luxury เนาะ
ใช่
เป็นไงกันบ้างคะกับ 7 ชิ้นที่เราได้เช็คราคากันไป
น่าใช้ทุกชิ้นเลยค่ะ
ใช่พี่บีมอยากพิกชิ้นไหนคะคุณพี่
เอามากูรูบีมนะคะ
ไป
ขอเลือก Maybelline New York The Buzz Nude Palette ค่ะเหตุผลค่ะเหตุผล
เออ ยังไงคะคุณพี่
คือแต่งได้หลายโอกาสมาก
อืม
ไม่ว่าจะไปคาเฟ่หรือว่าไม่ว่าจะไปเที่ยวนะคะ
เออ อื
เหมาะทุกโอกาสจริงๆ
ม อุ้ยคุ้มมาก
คือแล้วเป็นยอดขายดีอันดับหนึ่งแล้วก็ตลอดกาลจริงๆตัว Maybelline ตัวนี้ใช
โอ้โหต้องจัดเหรอไห่มล่ะ
ใช
นี่่
อ่ะแล้วกูรูบิวล่ะคะสนใจตัวไหน
กูรูบิวนะคะชอบ Cute Press Eye and Cheek ค่ะเพราะได้ทั้งตาแล้วก็ได้ทั้งแก้มเลยแต่บิวเนี่ยชอบเบอร์
อืม ดีดี
01 Neutral Nude ค่ะพี่บีม
ค่ะอุ้ยเหมาะกับน้องบิวค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยมีความแบบส้มนูดเนาะมีความแบบสดใสแต่ไม่ดูฉูดฉาดจนเกินไปคุณพี่
อ่า ใช่ค่ะ
สามารถแต่งได้ไปแบบคาเฟ่ถ่ายรูปกันกรุบกริบ
อื ม
น่ารักปังแน่นอนถ้าใครอยากจะ
ไปค่ะ
ทาอายแชโดว์นะคะที่ปังๆแล้วก็ถูกแล้วก็ดีนะคะนี่ต้องมาดูกันที่เราเช็คราคากันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปตามกันต่อเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ พบกับรายการเช็คราคารีพอร์ตได้ทุกเดือนที่แฟนเพจเช็คราคา
กับกูรูบิว
และกูรูบีม
เราจะพาทุกคนไปเช็คราคาไอเทมฮิต pick ไอเทมเด็ดมาให้คุณ
สำหรับใครที่อยากเช็คราคาไอเทมอื่นนะคะ ก็ติดตามได้ที่
เว็บไซต์เช็คราคา .com แล้วก็เพจเช็คราคา .com ด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วน EP หน้านะคะ เราก็จะไปเช็คราคาไอเทมอะไรนั้น
รอติดตามกันเลยนะคะบอกเลยว่าเด็ดห้ามพลาดกันเลยนะจ๊ะ
เด็ดค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลากันก่อนละจ้าไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย